เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวลึกลับของหญิงสาวคนหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฝั่งธน คำว่าฝั่งธนนั้นเมื่อยังไม่ได้รวมกับจังหวัดพระนคร ก็มีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่ง ชื่อจังหวัดธนบุรี เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวนผลไม้ต่างๆ ก็จะมีคนปลูกหมาก มะพร้าว มะม่วง กระท้อน มะปราง และต้นผลไม้อื่นๆ ชาวสวนมักจะมีฐานะดี มีเนื้อที่สวนรายละมากๆ มีบ้านเรือนอยู่ห่างๆกัน พอตะโกนเรียกกันได้ยิน เจ้าของสวนบางรายมีที่มาก แต่ผู้รับมรดกในอนาคตมีน้อย ก็คิดแบ่งขายเสียบ้าง ก็มีอยู่รายหนึ่งที่คิดจะแบ่งที่ขาย แต่เนื้อที่จะแบ่งขายไม่มาก เขาจึงปลูกบ้านหลังเล็กๆ เหมาะกับครอบครัวเล็กๆ อยู่บนพื้นที่ย่อมๆนั้น ติดป้ายประกาศขายอยู่นานสักหน่อย มีอยู่หลายรายที่มาถามซื้อ แต่ต่อราคาต่ำเกินไป จึงไม่มีการตกลงซื้อขาย และมีวันหนึ่งก็มีหญิงที่ยังไม่แก่ ท่าทางเป็นคนซื่อ มาตรวจดูบ้าน ดูโน่นดูนี่ เห็นเป็นที่ทำบุญตักบาตรได้ง่ายด้วย จึงตกลงซื้อ เมื่อมีความคุ้นกับบ้านใหญ่ เจ้าของเดิม และคนโน้น คนนี้ที่อยู่ใกล้กัน มีคนตั้งชื่อให้เธอใหม่ว่า ชื่อว่าสะอาด แทนชื่อเก่าที่เรียกไม่ถนัดปาก แม่หนูสะอาดคนนี้ สะอาดเรียบร้อยสมกับชื่อ เธอตักบาตรพระวันละสององค์ทุกวัน และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลตามมาทุกคราว ส่วนตัวเธอเองนั้นก็เป็นคนอยู่ง่ายๆ ไม่กระเบียดกระเบียนเกินไป และก็ไม่ฟุ่มเฟือย เจ้าของบ้านเดิมที่เป็นหญิง เห็นหนูสะอาดตักบาตรพระ ล้วนแต่ใส่ของดีๆ และก็ไม่เห็นเธอไปทำงาน เธอมีรายได้ทางไหน จึงสงสัยและอดถามรายละเอียดไม่ได้ และเมื่อแม่หนูสะอาดเห็นเจ้าของบ้านเก่าเป็นคนดี ไม่ใช่คนอิจฉาริษยา หรือมีจิตใจร้ายกาจแต่ประการใด เธอได้เล่าความจริงที่ค่อนข้างลี้ลับให้ฟัง เดิมก่อนมาอยู่ที่บ้านนี้ แม่หนูสะอาดเริ่มเล่า ดิฉันเป็นลูกจ้างเขาที่สวนแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก การตักบาตรทำบุญ รายได้ไม่อำนวยที่จะตักบาตรได้ทุกวัน วันไหนตักบาตรก็จะต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้ผู้มีพระคุณทุกระดับ ตลอดจนเจ้าที่เจ้าทาง เทพยดาอารักษ์ สรรพสัตว์ทุกระดับ เมื่อออกจากเป็นลูกจ้างเขา ก็ยังไม่ทราบจะไปประกอบอาชีพอะไร ที่มีทุนพอตักบาตร และอาหารพอเลี้ยงชีพอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะความเมตตาปราณีของเทพยดา และเจ้าที่เจ้าทาง เมื่อครั้งยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ที่สวนโน้น คืนวันหนึ่ง ดิฉันจำต้องลุกขึ้นกลางดึก เพื่อออกไปปัสสาวะที่ห้องน้ำนอกเรือน คืนนั้นจันทร์กระจ่าง เห็นสิ่งทั้งหลายชัดเจน ดิฉันเสร็จจากห้องน้ำเดินออกมา ทันใดนั้นก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยปราดผ่านหน้าดิฉันไป หยุดรีรออยู่ไม่พ้นสายตา เป็นงูขนาดไม่เล็กนัก ดูตัวเป็นมันละเลื่อมในแสงจันทร์ มีอำนาจลึกลับอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ดิฉันสนใจงูตัวนี้เสียเหลือเกิน ดิฉันอยากเข้าไปดูใกล้ๆ มีลักษณะอย่างไร กำลังจะเลื้อยไปไหน จึงค่อยๆเดินไปใกล้งูตัวนั้น เมื่อเดินเข้าไปใกล้ งูตัวนั้นก็เลื้อยต่อไปช้าๆ ดิฉันรู้สึกว่าช่างน่าดูน่าสนใจยิ่งนัก งูก็ค่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆ ตามทางเดินไปสวน ดิฉันเดินตามงูตัวนั้นไป เหมือนถูกสะกดจิต ไม่นึกกลัวอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ชั่วระยะทางไม่ไกลนัก ก็มีต้นนมแมวเก่าแก่ใหญ่โตอยู่ซุ้มหนึ่ง กิ่งใบดกจนมองไม่เห็นโคนต้น งูตัวนั้นเลื้อยเข้าไปอยู่ในซุ้มนมแมว แล้วหายเงียบไป ดิฉันยืนงง คล้ายกับไม่รู้สติอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็รู้สึกตัว เกิดความกลัวขึ้นมาทันที เวลาดึกเพียงนั้น บ้านสวนแสนจะเงียบเชียบ อ้างว้าง น่ากลัวมาก ดิฉันข่มใจจนเหงื่อซึม จึงหันหลังรีบครึ่งเดินครึ่งวิ่ง ต่อมาอีกคืนที่สาม ดึกแล้ว ดิฉันครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ในมุ้ง ดูเหมือนกำลังคิดถึงงูที่พบคืนก่อน ในแสงสว่างสลัวสลัวที่ต้องตกใจที่เห็นงูตัวนั้นมาชูคออยู่ข้างมุ้ง ทำท่าเหมือนจะฉก ดิฉันจะกรีดเสียงร้อง ก็พอดีหัวงูก็กลายเป็นหน้าหญิงแก่ผมหงอกขาวโพลน ริ้วรอยตามใบหน้าก็เห็นชัด ถึงใบหน้าไม่เห็นเป็นดุร้าย ดิฉันก็คิดว่าผีไม่ใช่คน คราวนี้เป็นความรู้สึกชัดๆ ไม่ใช่ฝันแล้ว เป็นความรู้สึกตื่นตื่น อยู่ในสภาพที่ตกใจมาก จนร้องไม่ออก ขยับจะหนีออกจากมุ้ง ก็ดูเหมือนจะไม่มีแรงจะทำได้ มีเสียงพูดจากหน้าคนแก่นั้นว่า ไม่ต้องกลัวยาย เอ็งเป็นคนดี ยายรู้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหนียายไปไหน ตอนนั้นดิฉันแข็งใจพูดเถียงไปว่า ก็ยายไม่ใช่คน ยายเป็นผีไม่ใช่หรือ ฉันก็กลัวนะสิ เมื่อเถียงออกไปได้บ้าง ก็ดูเหมือนค่อยคลายความตกใจกลัว เสียงยายพูดว่า เมื่อเอ็งตักบาตรทำบุญ เอ็งก็กรวดน้ำถึงข้าด้วยทุกครั้ง ดิฉันสงสัยจึงพูดว่า ฉันไม่รู้จักยาย ไม่เคยเห็นหน้ายายมาก่อนเลยนี่นา เอ็งกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลถึงเจ้าของบ้าน เจ้าของที่ด้วยทุกครั้ง ข้าได้รับส่วนบุญจากการตักบาตรกรวดน้ำของเอง ถึงจะไม่รู้จักข้าก็ไม่เป็นไร ข้าจะมาขอบใจเอง ยายไม่ต้องมาขอบใจฉันก็ได้ เพราะฉันอดกลัวไม่ได้นี่ยาย ยายบอกแล้วไงว่าเองเป็นคนดี แม้ไม่ใช่ญาติก็ยังอุทิศส่วนกุศลให้ยายเสมอ ลูกหลานของยายเขายังไม่มีแก่ใจเหมือนเอง ข้ารักเองเหมือนลูกหลานของยายจริงๆ ยายขอขอบใจและชมเชยเอง ยายจะบอกเองก็ได้ว่ายายเป็นเจ้าของบ้านนี้ ถึงตายแล้วยายก็ยังอยู่ที่นี่ จึงยังรู้ดีว่าใครดีใครไม่ดีอย่างไร เองมาอยู่ที่นี่นานโขแล้ว ยายรู้ชัดว่าเองเป็นคนดี เสมอต้นเสมอปลาย ควรเป็นลูกเป็นหลานของยายโดยแท้จริง ยายมีของอย่างหนึ่ง ประกอบการขอบใจของยาย ประเดี๋ยวเจ้าจะรู้ว่าเป็นของอะไร และรู้ว่ายายเป็นผี ไม่เคยหลอกเจ้า เป็นผีที่เจ้าจะต้องรัก ไม่มีวันที่จะลืมยาย คืนวันนั้นที่เจ้าลงไปเข้าห้องน้ำกลางดึก ยายพาเจ้าไปที่ต้นนมแมว ยายหมายจะบอกกับเจ้าว่า ยายมีห่อทองจำนวนมาก ซ่อนไว้ที่ใต้นมแมว คิดเป็นเงินก็หลายทีเดียว ยายให้แก่เจ้าไปเอาเสีย ยายไม่ให้ลูกหลานในบ้าน เพราะเขาเหมือนไม่คิดถึงยายเลย ตั้งแต่ยายตาย เขาไม่เคยทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้ยายเลย เจ้าเป็นคนอื่น ยังมีแก่ใจทำบุญตักบาตร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ถึงยาย คนอย่างเจ้านี่แหละที่ยายควรฝากทองไว้ได้ ดิฉันพูดกับยายอย่างตื่นเต้นว่า ยายจะฝากไว้ให้ฉันทำอย่างไรกับทองนั้น ยายตอบว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เอง ยายไม่ต้องสั่งเจ้าดอก เจ้าใช้ของเจ้าให้สบายเถิด เรื่องการทำบุญทำทานนั้น อยู่ในใจของคนดีอย่างเจ้าแล้ว ยายไม่ต้องสั่งเสียอีกหรอก พรุ่งนี้พอมืดมืดก็จงไปเอามาเสีย เขี่ยใบไม้แห้งหนาๆออกก็จะพบ เก็บเอามาทั้งหมด ยายจะสั่งเพียงว่าอย่าลืมตัว เคยทำดีอย่างไร ก็จงทำดีต่อไปเสมอต้นเสมอปลาย ผีสางเทวดาจะคุ้มครองเจ้า ยายขออวยพรให้เจ้ามีความสุขตลอดไป หนูไหว้ท่าน รุ่งเช้าถึงเวลาค่ำๆ แม่หนูสะอาดก็ไปค้นหาห่อทองคำ ตามที่คุณยายในร่างของงูบอกไว้ ก็ได้พบตามที่คุณยายบอกไว้จริงๆ นี่แหละค่ะ ที่ดิฉันมีเงินซื้อบ้าน มีเงินซื้อของดีๆทำบุญตักบาตร ตลอดจนมีอาหารเลี้ยงชีพ ก็ด้วยความเมตตาปราณีของคุณยายร่างงูนั่นแหละค่ะ หนูสะอาดบอกกับคุณน้าเจ้าของบ้านใหญ่ ดิฉันรักคุณยายร่างงูนั้นมากค่ะ สำนึกลึกซึ้งในพระคุณของท่านเป็นอย่างยิ่ง ดังที่คุณยายร่างงูบอกไว้ไม่มีผิด เพื่อความปลอดภัย กรุณาเฉยไว้เป็นความลับด้วยนะคะ หนูไม่ต้องกลัวดอกจ้ะ หนูเป็นคนดีของคุณยายร่างงู หนูก็เป็นคนดีในสายตาของน้าด้วย น้าขอบใจที่เล่ารายละเอียดที่น่าประหลาดให้น้าฟัง น้าขอตัวขึ้นบ้านก่อนละจ้ะ สวัสดีค่ะคุณน้า คุณยายร่างงูท่านนี้ เดิมทีเมื่อชาติก่อนก็เป็นมนุษย์ เป็นเจ้าของบ้าน มีฐานะการเงินดี คงจะสะสมทองไว้มาก มีลูกมีหลานก็คงจะแย่หน่อย ไม่อาจจะเป็นที่พึ่งทางธรรมแก่ย่ายายได้ ย่ายายคงไม่นิยมแต่งกายอย่างประณีตงดงาม หากแต่นิยมแค่แต่งปอนๆ สมลักษณะของชาวสวน ซึ่งมีชีวิตอยู่กับดิน กับต้นไม้ใบหญ้า เมื่อมีเงินทองก็นิยมแบบโบราณโบราณ แค่ใช้ผ้าที่ใช้แล้วนำมาห่อทองไว้ เพื่อเป็นการอำพรางตาคน แกจึงเป็นคนประเภท ผ้าขี้ริ้วห่อทอง และไม่นิยมเก็บของไว้บนบ้าน แต่ซ่อนไว้ที่โคนไม้ที่แกรัก คือโคนพุ่มนมแมวที่ดอกแสนจะหอม และใบเขียวสด แตกพุ่มแสนจะน่ารัก เมื่อเจ็บป่วยใกล้จะตายก็ไม่อยากจะมอบให้ใครในบ้าน เพราะมีนิสัยไม่น่าไว้ใจ ถึงแก่กรรมไปก็เกิดเป็นโอปปาติกะ เฝ้าทอง และมักแสดงร่างเป็นงูเฝ้าสมบัติที่โคนต้นนมแมว เมื่อแกแน่ใจว่าเจอคนดีพอที่จะเป็นเจ้าของทองของแกได้ แกก็จึงมอบไว้ให้ เรื่องราวของความพิศวงยังไม่จบเพียงแค่นี้ ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับน่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ